สวัสดีครับทุกคนพบกับผมวาวาป่าสักนะครับจากเพจสวนชวนชมวาวาป่าสักนะครับวันนี้เรายังอยู่กับ การสอนดูแลลูกไม้ชวนชมนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับเดี๋ยวเราพามาดูกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยที่ผมพาจะมาดูเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าผม นำ ต้นชวนชมที่เราทำการตัดรากเก่าทิ้งไปแล้วนะครับลักษณะประมาณนี้นะครับเนี่ยรากเก่าก็อยู่ประมาณนี้นะทุกคน เนี่ยแล้วก็ ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้รอยเป็นถุงมงถุงมือมีทิชชู่ที่เราเซ็ตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาใส่ในถาดแบบนี้นะทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการ ผึ่งไว้ หนึ่งถึงสอง วันนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ลักษณะเป็นเป็นประมาณนี้ครับก็คือเอ่อ เนี่ยครับเอา เศษใบต่างๆมันจะหลุดออกประมาณนี้นะครับทุกคนเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ก็หลังจากนั้นเราจะมาทำการ แช่น้ำยาเร่งรากกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราปล่อยแบบเป็นธรรมชาติไปเนี่ยปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ให้น้องเขาเกิดรากเองเนี่ยอาจจะได้นะครับแต่อาจจะไม่รอบนะเราก็เลยป้องกันความเสี่ยงโดยการที่แบบว่าเอามาแช่น้ำยาเร่งรากดีกว่านะครับวิธีการง่ายๆนะครับเราใช้น้ำยาเร่งรากยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมใช้เป็นตัวนี้อยู่นะ รูจีวันนะครับเพื่อเพิ่มอัตราการเร่งของอัตราการงอกของรากพืชนะครับตัวนี้เลยนะครับเราจะผสมในอัตราสัดส่วนก็อยู่ที่ผมจะใช้เป็นกรณีแช่แม่พันธุ์หรือท่อนพันธุ์นะครับผสมในอัตราส่วนสี่สิบกรัมกับน้ำ ห้าถึงสิบ ลิตรนะครับตรงนี้อันนี้ บัวเราเนี่ยที่เราใช้อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นประมาณสี่ลิตรนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ประมาณ ยี่สิบกรัมนะครับก็วิธีการตวงแล้วก็ใช้วิธีการนี้ก็ได้ครับเนี่ยแบบนี้ง่ายๆนะครับนี่ประมาณนี้นะครับก็ตวงเอานะครับ ก็ ใช้ตามสัดส่วนที่บริษัทเขาแจ้งเอาไว้นะครับขออนุญาตนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับแล้วก็เปิดฝาออกมาแล้วก็ ชนิดนี้เนี่ยอ่ายี่ห้อนี้จะเป็น ชนิดผงนะครับทุกคนผมได้มาจากน้องก๊อฟนะน้องก๊อฟก็คือพาไปซื้อมานะครับน้องก๊อฟที่ทำสวน ไม้นะ ชนิดนี้ผมใช้กับการที่ แช่ท่อนพันธุ์พวก บุษราคำประกายดาวด้วยนะครับวันนี้แล้วก็ใส่ อันนี้อยู่ประมาณ ครึ่งช้อนตัวนี้นะครับ แบบนี้ครับแล้วก็ ใส่ไปเลย หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับ ปิดไฟเรียบร้อยก่อนนะครับ โอเค คน คนไปเลย อาจจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับทุกคนไม่จำเป็นจะต้องเป็นยี่ห้อนี้นะ แต่ผมใช้ตัวนี้ผมกำลังทดลองใช้อยู่นะครับอ่าอันนี้เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับเนี่ย Root จี วัน นะเป็นเอ่อ Go Root จี วัน นะครับเป็นครั้งแรกของการใช้เหมือนกันนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ ทำการแช่เลยครับ ก็ ใส่ลงไปในนี้เลยนะครับ ผมใส่ไปบางส่วนแล้วนะ ก็ใส่นะครับ นี่อันนี้คือผมใส่ไปบางส่วนแล้วนะครับแล้วก็เอามาทำให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่ไปเลยประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะแช่ท่อนพันธุ์ไว้อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณ สิบห้าถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วหลังจากนั้นผมก็จะทำการ เอา น้ำออกนะครับเอาน้ำออกแล้วก็ผึ่งให้แห้งสักวันสองวันแล้วค่อยลงปลูกนะครับ ก็ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับนี่ นี่ต้นที่เราตัดทำรากตะขาบใหม่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรารอเวลาสักครู่นะครับเดี๋ยวเรา ตัดภาพไปที่ การเอาน้ำออกเลยนะครับ
Can you help me? I need more energy. Can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy. There's always a choice.
อ่ะ ครับทุกคนตอนนี้ก็ครบเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ ที่ผมผมของผมแช่พอพอดีผมลืมนะครับต้องขออภัยด้วยผมแช่ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนกันต่อไปเลยนะครับก็ก็แบบนี้ครับก็เอานำเนี่ยครับมาสลัดนะครับแล้วก็ไปผึ่งไว้แบบนี้ครับผึ่งในตะกร้าโดโซที่แบบมีรูระบายอากาศได้นะครับทุกคน นี่นะครับน้ำเนี่ยนะครับ น้ำยาเร่งรากที่เราแช่ไว้เนี่ยนะครับ อย่าทิ้งนะครับทุกคนไม่ต้องทิ้งนะ ก็เดี๋ยวเราเอาไปใช้อย่างอื่นได้นะครับเดี๋ยวเราไป รดต้นไม้อย่างอื่นได้ครับมันก็สามารถเป็น ยาเร่งรากเหมือนกันนะครับนี่ การแช่ไว้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาให้ตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเออ ประมาณนี้นี่ ตัวนี้ดีกว่า นี่ครับทุกคนพอ จะเห็นว่าได้ว่ามันจะมีเริ่มมีตุ่มนะครับเนี่ยผมทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วันก็จะเริ่มมีตุ่มนะเนี่ย ตุ่มลักษณะนี้คือจะเป็นตุ่มล่างนะครับเดี๋ยวนะครับ โฟกัสไม่เอ่ย ไม่ไม่กล้องไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวนะ อ่านี่ครับ แล้วเนี่ยครับลักษณะตุ่มรากที่มันเกิดขึ้นนะครับทุกคนมันก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะเนี่ยนี่ขาวๆเนี่ยครับตรงส่วนนี้นะครับนี่มีตรงส่วนนี้ นี่จะเป็นลักษณะของรากที่จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับก็สังเกตได้ว่า ไม้มีความแข็งแรงมากๆเลยนะครับนี่ลักษณะการ ที่เราทำจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ ค่อยๆเรียงไปเรื่อยๆครับแล้วก็เปลี่ยนจากถาดที่มันมีไม่มีรูนะครับมาก็ เอามาเรียงตั้งไว้นะครับคือไม้เนี่ยนะครับถ้าเราวางในลักษณะแบบนอนแบบนี้นะครับโอกาสที่จะเน่ามันมีค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าให้แนะนำจริงเนี่ยแนะนำให้ตั้งไว้นะครับแนะนำให้ตั้งไว้ เหมือนกันนะครับลักษณะของไม้ทรงแท่งนะครับถ้าเกิดว่า ลักษณะนอนแบบนี้นะครับแบบนี้มีโอกาสเน่าเน่าค่อนข้างสูงเลยนะครับ โดยมากผมก็จะเอามาทำเป็นการแขวนแบบนี้อ่าแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันก็ไม่เน่าแล้วครับไม่เน่านะครับอยู่ได้นะครับหลายวันอยู่นะครับ โอเคครับ นี่เลยนะครับ ก็เรียงไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะหมดนะครับแล้วก็เอามาผึ่งแดดสักเอ่อเอามาผึ่งลมสัก สักหนึ่งวันนะครับหรือสองวันก็ได้นะครับแล้วก็ลงปลูกได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้รากมันโผล่นะบางคนรอให้รากโผล่ก่อนก็เอ่อแล้วแต่วิธีการนะครับแต่ของผมเนี่ย ผมก็จะใช้วิธีการนี้ครับก็คือแบบว่าพอแช่น้ำยาเร่งรากเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ เอ่อทำการ รอให้ แห้งก่อนนะครับ ต้นพันธุ์แห้งก่อนแล้วก็ นำลงปลูกได้เลยนะครับวิธีการลงปลูกนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิป สอนการลงปลูกเพิ่มเติมก็ ก็คอมเมนต์มานะครับแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกันกับทุกส่วนนะครับวิธีการก็คือเป็นวิธีการเดิมๆนะครับก็คือนำไม้ไปลงปลูกเลยนะครับโดยที่แบบว่า เตรียมดินไว้นะครับเตรียมทรายหล่อ ล่อรากไว้ประมาณนี้นะครับ หรือว่าไม่มีทรายก็ใช้ปลูกธรรมดาก็ได้ครับแต่ว่า ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิป ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เตรียมเก็บประมาณนี้ครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะนำไปสู่ขั้นตอนการต่อไปคือเอาไปผึ่งลมนะครับ โอเคครับ
I need more energy. Can you help me?
I need more energy. There's always a choice.
ครับทุกคนก็ ทำไปเรื่อยๆนะเนี่ยครับ แล้วก็หยิบมานะครับ รอให้ผึ่งให้แห้งก่อนนะ
There's always
ประมาณนี้นะครับ ก็เรียงไปเลยครับ ไม้ชนิดค่อนข้างโอเคนะครับกิ่งค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ มีทั้งกิ่งที่ยาว แล้วก็กิ่งที่สั้นคอมแพคก็มีนะครับ ผมก็จะพยายามเรียงให้ตั้งให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทั้ง ถ้าที่ผมทำมานะครับก็ใช้ได้ทั้งอาราและก็โซโคนะครับแล้วก็ ชวนชมเขาแกะด้วยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเอาไปผึ่งแดดเอาไปผึ่งลมนะครับ นี่ก็คือสิ้นสุดขั้นตอนการ แช่น้ำยาเร่งรากแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวรอเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ